สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมกล้วยสำหรับรับประทานเองที่บ้านแบบง่ายๆค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่หวานน้อยนะคะ เพราะว่าจะได้ความหวานจากน้ำตาล แล้วก็จะมีความหวานจากกล้วยน้ำว้าสุกงอม เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งท้าว40กรัม แป้งข้าวเจ้า40กรัม แป้งมัน30กรัม น้ำตาลมะพร้าว60กรัม น้ำตาลทราย15กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา หัวกะทิ150 ml กล้วยน้ำว้าสุกงอมค่ะ จะใช้ทำขนม4ลูก ใช้ตกแต่งหน้า2ลูกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมผสมแป้งค่ะ ใส่แป้งทั้ง3อย่างลงไปเลยนะคะ เกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำกล้วยน้ำว้ามาปอกนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ต่อไปก็ขยำกล้วยให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะสำหรับกล้วยของเราก็ละเอียดได้ที่แล้วค่ะ ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทยอยใส่หัวกะทิ 150 ml ลงไปค่ะ ทยอยใส่ลงไปสลับกับการนวดเพื่อให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเตรียมพิมพ์สำหรับใส่ขนมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเลือกใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนดอกไม้สวยๆนะคะนำกล้วยมาหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ใส่ลงไปตรงกลางซิลิโคนค่ะก็เป็นการตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะไม่มีพิมพ์ซิลิโคนเพื่อนๆสามารถใช้พิมพ์อย่างอื่นได้ค่ะแต่ต้องนำพิมพ์ไปนึ่งให้ร้อนก่อนนะคะประมาณ5นาทีเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดพิมพ์ค่ะแต่สำหรับซิลิโคนนะคะไม่ต้องนำไปนึ่งก่อนค่ะสามารถตักแป้งใส่ได้เลยค่ะ เราก็จะตักแป้งให้เต็มเลยนะคะตักต่อไปเรื่อยๆค่ะขั้นตอนต่อไปก็จะนำขนมไปนึ่งกันนะคะ พอเราหยอดแป้งเสร็จแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นวิธีการนึ่งค่ะตั้งหม้อใส่น้ำลงไปต้มน้ำให้เดือดค่ะใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะจากนั้นเราก็จะนำซึ้งขนมมาวางปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟกลาง20นาทีค่ะ สำหรับขนมกล้วยของเราก็นึ่งครบเวลา20นาทีแล้วนะคะสุกได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ หลังจากที่เราพักขนมไว้ให้เย็นสนิทนะคะต่อไปเราก็จะนำมาแกะออกจากพิมพ์ค่ะแกะง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูอีกรอบค่ะ เราก็จะทำการแซะข้างๆค่ะแล้วก็แซะไปรอบๆค่ะจากนั้นก็ ค่อยๆงัดออกจากพิมพ์ซิลิโคนได้เลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะที่สำคัญคือขนมไม่ติดพิมพ์เลยนะคะ อีกรอบค่ะ ก็จะแซะข้างๆเนี่ยค่ะแล้วก็แซะไปรอบๆแล้วก็สามารถดึงซิลิโคนออกได้แบบง่ายๆแบบนี้นะคะที่สำคัญคือขนมไม่ติดพิมพ์เลยค่ะก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการทำขนมกล้วยแบบง่ายๆแป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะรับรองเลยว่าสูตรนี้เด็ดอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ